สวัสดีค่ะ อาจารย์จงเฮงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันและก็แนวทางตัวเลขของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะเนาะรอบนี้อาจารย์จงเฮงเพิ่นก็มีแนวทางความฝันและก็แนวทางตัวเลขเด็ดๆค่ะท่านผู้ชมมาฝากท่านผู้ชม ตัวเลขของอาจารย์แนวทางความฝันของอาจารย์สิเป็นไปเป็นมาจังไดก็ให้อาจารย์เว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะฝันว่าจังไดคะอาจารย์
ฝันใหม่ๆฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ค่ะ
เอาตัวใหม่ๆเลยเนาะ
ค่ะฟันใหม่ๆเลยค่ะ
ฝันเอาคืนต่อคืนเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็สิว่าหลายโตก็สิว่าไปก็ว่าได้แต่ว่าคันเพิ่นมักก็ให้เพิ่นซื้อ
ค่ะ ค่ะ
คันเพิ่นบ่มักก็ปล่อยเพิ่นผ่านเนาะ
ค่ะ
คือว่าฝันแต่ละมื้อนี่มันก็บ่คือกันดอกแต่ว่าคันสิเอาแต่แต่ตัวเก่ามันก็จังไดล่ะมันก็บ่หนีไกลจากตัวเก่าหรอกฝันน่ะ
ค่ะ
ฝันว่าเมื่อคืนนี่ไปคนหาปลาเขาตึกปลากันอยู่อันในหนองสานะแบบหลายจังว่า
อืม
ไปน้ำเขาสอนสวิงสอนแหอีหยังนี่ละ
ค่ะ
ปาดโถปลาหมองนี่สมาโขดสมาโผเต่งโดงเดงโดงเดงอยู่มันเห็นปลาหลายแห่งว่ะ
ปลาร่วมบ่ค่ะอาจารย์
มีเบัดสู่ปลาในหนองน้ำเขาตึกแบบเขาลงแบบโทรทัศน์นี่ล่ะ
โอ้เขาลง
เห็นห่วยคือแบบนั้นวะ
เขาลงสระเนาะ
เออลงสาแบบตึกแห
อื ม
หยังสอนสวิงกันสอนแงงนี่ล่ะ
ค่ะ
ก็ไปน้ำเขาอย่างว่า
ค่ะ
อุ้ยไปโตก็อยากได้คือกันแหล้ว
ค่ะ
ก็ลงสอนคือกันตีล่ะว้ายสอนก็แม่นสอนไปกับพวกอันเอ้ยน้องเจ้าของนี่ล่ะ
ค่ะ
ไปหาปลานะจะมาหวยเด็กมันบ่นี้แปดบ่มีแปดมาอีดีบ่ว่ามันสิเฮ็ดให้มีแปดบ่มักแปดแหล้วคันปลานี่
อืม ค่ะเนาะ
จับไหลน้ำค้างฟังนี่มีแต่ตัวใหญ่ปลาคอไปอิหยังอะนะ
อืม ปลาคอใหญ่
ตัวห้าวแขนห้าวอิหยังนี่จะมาห้วยท่านบาบอกให้ เอฟ ซี ฟังนี่ก็มักแปดพู้นแหล้ว
ค่ะ
ถ้าเพิ่นมักน้ำนอกบ่มักก็ปล่อยผ่านไป
ค่ะ ได้จักโตค่ะอาจารย์
อุ้ยหลายๆเดี๋ยวเป็นเป็นถัง
โอ้ได้ทางใส่ถังสีเนาะ
ใส่ถังสีใส่
ไปกับไผอาจารย์
เมื่อไปกับพี่กับน้องนี่ละแต่ว่าไปน้ำกันกับพี่กับน้องหวยหรือเด็กสิเอ่ยน้องบ่วะแต่ว่ากับบ่ว่าดอกแต่ว่าหันไปกับพี่กับน้องเนี่ยนะไปหากินมันก็พอกันหมู่รวมบ้านเนาะมันละหลายปลานี่แบบคักแต่ว่าก็เลยคิดว่าสิไปแปดห้านี่แหล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม แปดห้า
อืม
ค่ะ
แปดห้า
มันมันเป็นปลาคอบ่อาจารย์
แม่นปะคอ
ปลาคอใหญ่
ได้สอนได้จับ
เด็กสอนเด็กจับพร้อม
แปดห้า
อืมเขาเก่าเปลี่ยนหานี่แหละ
เก้าแปดห้า
เออเจ็ดแปดหาเอาสองหลุมใส่บ่เอาหลายดอก
เก้าแปดห้าเจ็ดแปดห้าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าได้จับปลาเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะ
ปลากับปลาได้หลาย
ไม่ได้แบบหลาย
ค่ะมานี้ไปนั่นไปกันจักคนอาจารย์
โอ้หลายหลายคนอยู่
ไปรวมกลุ่มกันไปจั่งซี้บ่
ไปหา แม่น
บัดนี้เอา
ไปหารวมกันนี่ล่ะ
เอามาได้มาแบ่งกันบ่คะ
ฮ้วยหาเอาไผหามันบ่ได้แบ่งไผแล้ว ไปเรือนไผเรือนมัน
อืม
คือว่าเราไปหากินพร้อมกันจั่งซี้นะ
อื มค่ะ เหมือนเหมือนว่าเราชวนกันไป
ค่ะ
แต่ว่าไปหานี่หาเอาไผเอามัน
แม่น
พากันได้เบิดซุคนอยู่บ่อาจารย์
ได้ได้เบิดซุคนบ่มีผู้สิบ่ได้
ได้กันทุกคนเนาะค่ะเนาะ
แม่น
บัดนี้ได้มาแล้วอาจารย์เอามาเฮ็ดจั่งใดในความฝัน
ฮ้วย เอามาไว้กินแหล้ว เอาเข้าไว้ในหลังบ้านเลยนั่นแหล้วมา หิ้วเข้าบ้านเลยนั่นแหละ
ค่ะเต็มทั้งสีนะคะอาจารย์
เออแม่น
หิ้วปลาเข้าบ้านเลย
แม่น
เอามาขังไว้ท่ากิน
เอามาไว้กินเจ้าของนี่ล่ะ ไปหามานี่
ค่ะ
ก็เลย โอ๊ย มาขึ้นมาฝันตั่วนี่ว่า ว่า ว่าแม่นแต่ไปหาอีหลีมันบ่แม่นฝันว่ะ
อืม
ได้กินบ่อาจารย์
ฮ้วย บ่ทันได้เฮ็ดกินอยู่ มันก็ตื่นก่อน แต่ว่าเอาข้าวมาแล้วล่ะ
ค่ะ
เอาเขามาจนขังเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
ฮ้วย เอาเข้ามาจนเข้าไว้หลังบ้านเฉยนั่นแหล้ว
โอ้
จนเมี้ยนจนหยังไว้เนาะ
ว้ายเก็บมาไว้แบบเอาเข้าไว้เฉยนั่นแหล้ว
ค่ะ
ในความฝันดีใจบ่อาจารย์
ค่ะ
โอ๊ย ดีใจนำได้หลายเนาะ
อืมค่ะ
อืม
ได้หลายแรงจนดีใจ
หมู่ก็ได้กันทุกคน
ได้เบิดทุกคนบ่มีผู้สิบ่ได้
ค่ะแต่ว่าไปหานี่อาจารย์นี่ไป ไปพ้อหมู่หน้าแม่นบ่
แม่น แบบเขาลงตึกษาตึกสอน อั่น แบบเขาลงนำหมู่บ้านเขาประกาศนั่นล่ะ
ค่ะเขา
หมู่บ้านเขาประกาศเขาเก็บบัตรแม่นบ่
นั่นล่ะ เขาเฮ็ดแบบนั้นล่ะ
เขาเขาเอิ่นว่าลงปลาสะเนาะ
เออ นั่น
ค่ะ
แบบว่าเพิ่นสิหาเงินหาทุน
ล่ะแบบนั้นล่ะ โอ้ไปหาแบบม่วนเลยล่ะเมื่อคืน
ไปร่วมการกุศลเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อืม
ร่วมการกุศลเนาะเพิ่นเฮ็ดเนาะ
แม่นแม่น อืมอืม
ไปก็ได้ จักเอาสวิงสอน จักจับ แม่น
สารพัดแล้วแต่ผู้ถนัด
แต่เก่าเพิ่นเฮ็ดบัตรเดือนในความฝันเพิ่นเฮ็ดบ่
ฮ้วย ก็เฮ็ดแหล้ว บางหม้องก็แปดสิบบาท
อืม
แต่ว่าเพิ่นมีเพิ่นเฮ็ดบัตรกันเนาะ
แม่น
หม้องลง
คันสิเว้าบัตรเนาะ เพิ่นว่าบัตรละแปดสิบ
ค่ะ
ค่ะ
บัตรนั่น
ค่ะ
แต่ละคน
เออ
โอ
คันว่าสิไป้นำถึงว่า
บัตร
บัตรละแปดสิบ
แต่ว่ามีในความฝันแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
มีอยู่บัตรละแปดสิบ คันสิถามเอาบัตร อั่น ลงหนองสานั่น
อืมค่ะ
ค่ะ
บัตรละแปดสิบเพิ่นว่า
เขาเก็บกันเนาะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่า
บัตรละแปดสิบ
แต่ว่าพวกไปหานำกันนั่นรู้จักกันบ่คะอาจารย์
ผู้รู้ผู้บ่รู้
บ่ฮู้บ่ฮู้
อืม
เพราะว่าร่วมร่วม
อืม
เพิ่นประกาศก็สิคือจังบ่แม่นความฝันนี่บ่มากันเบิดไผได้ยินจังซี่บ่
เออ แม่นแบบนั้นล่ะ
กันมาบ่ฮู้หน้าฮู้ตากันเบิด
นัก
บ่บ่
นักหาปลาเนาะค่ะเนาะ
เออ ในความฝันมันไปได้จั่งใดล่ะ จั่งว่ามัน แนวมันฝันสิฝันมีโชคบ่จัก
ค่ะ
ค่ะ
อือ ฝันว่าไปหาปลาแบบคักเมื่อคืนนี้
ได้ก็ได้บักคักเนาะ
ได้ก็ได้แบบหลายนั่นล่ะ
ค่ะ บัดนี้บัตรอาจารย์ก็ได้จ่ายเงินซื้อบัตรแปดสิบบาท
แปดสิบบาท
ค่ะ บัดนี้เอาปลามาบ้าน บ้านเลขที่เท่าใดอาจารย์
หนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สอง
เออ
เลขงามเนาะค่ะเนาะ
อืมแต่ว่ามันก็จะว่าหลายโตเนาะ
เพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เพื่อ
อืม
เอฟ ซี เพิ่นอยากได้ล่ะค่ะอาจารย์ เพื่อเพิ่นเพิ่นว่าเอาปลามาเรือนเนาะ
เออบ้านเลขที่ก็หนึ่งศูนย์สอง
เพื่อเพิ่นอยากได้บ้านเลขที่ค่ะ
แต่ว่าบัตรเพิ่นนั่นแปดสิบบาท บัตรลงหาปลานั่น
แต่ว่า
ค่ะ
แนวทางตัวเลขที่อาจารย์ให้มาก็เก้าห้าแปด
เออเอาเก่านี่ล่ะ
เจ็ดห้าแปด
มันมีกุ้งนำเจ็ดห้าแปดนี่ล่ะ
ค่ะ
กุ้งก็มี
เออ จังมาเอาเอากุ้งมาใส่ปลากับเป็นเก่านี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
เก้าแปดห้า
เก้าแปดหาเนาะค่ะอาจารย์
อืม
เก้าแปดห้า
อืม
เจ็ดแปดห้า เจ็ดห้าแปดเนาะ
เออเอาสองสามหลุมนี่ล่ะ
ก็ให้เพิ่น ก็ให้เพิ่นหมุนเอาเนาะค่ะเนาะ
เออ เอาเอาบัตรละแปดสิบบาทคือเหมือนว่าเฮาจะเอาหาใส่เฮาเอาหาแปดศูนย์ติล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์เนาะ
เออเอาหาแปดศูนย์
ค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะว่าไปสามหลุมนี่ล่ะโคเปล่าแล้ววะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของอาจารย์จงเฮงเนาะท่านผู้ชมเนาะที่นำมาแบ่งปันในรอบนี้ค่ะท่านผู้ชมเลขก็หลายโตแน่หลายมื้อหลายคืนฝันก็ฝันบ่คือกันก็คือว่านั่นล่ะเนาะอาจารย์เนาะก็
เออฝันบ่คือกันก็อยากย้ายไปแบบว่าครับมีผู้มักนำเฮา
ค่ะ ค่ะก็ให้
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นเลือกเอาคัดเอาเนาะอาจารย์เนาะแล้วแต่ความชอบความมักส่วนตัวเนาะอาจารย์เนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณอาจารย์จงเฮงค่ะที่แบ่งปันแนวทางค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่
แม่น เออ เออแม่นแม่น เพิ่นมักก็ให้เพิ่น
ค่
ะ
ขอบคุณค่
ะขอบคุณค่
โชคๆมั่นๆ
ค่ะ
ะ
เบิดประเทศไทยเฮา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะเนาะเก้าแปดห้า เจ็ดแปดห้าค่ะศูนย์ห้าแปดค่ะท่านผู้ชมเลขบัตรนั่นแปดสิบเนาะค่ะเนาะบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สองค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆค่ะสุดท้ายนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ